หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน vc หนึ่งร้อยสิบเอ็ดศพ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่เก้า จ่าดาวเหนือเรียกหาจ่ายุทธพงศ์กับไอเล็กคู่หูแล้วสั่งการเมื่อตัวเองหันหน้าไปทางทิศที่เฮลิคอปเตอร์โจมตีรหัสแบล็คเบิร์ดกำลังส่งเสียงคำรามคำรนกระหึ่มอยู่ ยุทธเล็กนำหน้าตัดตรงเข้าหามันเลยระวังมันจะซ้อนแผนเตรียมพื้นที่สังหารไว้นะแล้วก็กับระเบิดด้วยกำลังทั้งหมดจะไปแบบหน้ากระดานโจมตี ทั้งสองรับคำสั่งชาร์จตัวเองออกนำทันทีในคำแนะนำของหัวหน้าทีมก็คือการมาของพวกเขาคราวนี้คงไม่ลับเท่าใดนักหรอกการส่งลงที่กระทำได้อย่างปกติเช่นนี้ถือว่าโชคดีเป็นอย่างมากสถานการณ์ตอนต่อไปนี้ก็เห็นจะเป็นการเตรียมรับมือโดยเวียดกงชุดนั้นเชื่อได้ว่ามันคงไม่คิดจะถอยหรือเปิดทางให้โดยง่ายแน่การเตรียมต้อนรับนั้นจะเป็นอะไรบ้างยังไม่รู้แต่ถ้าเป็นเขาเองแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้สามารถวางระเบิดได้พร้อมกับพื้นที่สังหารได้อย่างสบายๆคิดอยู่เหมือนกันว่าน่าจะหลีกเลี่ยงเรื่องพวกนี้ไม่พ้น ป่าที่เริ่มโปร่งเป็นทึบเมื่อเคลื่อนที่ผ่านไปได้ราวๆสองร้อยเมตรพื้นที่เริ่มไต่ลาดแนวเคลื่อนที่ที่กระจายกันออกไปเป็นหน้ากระดานเกินความยาวเกือบสองร้อยเมตรทั้งๆที่แต่ละคนใช้ระยะเคียงกันเพียง สิบถึงสิบห้า เมตรเท่านั้น การเคลื่อนที่ลุกไปข้างหน้าต้องกระทำอย่างระมัดระวังไอวิทย์ที่รับหน้าที่ตรวจหากับระเบิดให้กับหัวหน้าทีมเดินห่างอยู่ข้างหน้าสิบกว่าเมตรพร้อมกับสังเกตแนวเคลื่อนที่ของจ่ายุทธพงศ์กับไอเล็กไว้ด้วยความมุ่งหมายที่ไอวิทย์ต้องเข้ามาเป็นผู้ช่วยในเรื่องนี้ก็เพื่อให้หัวหน้าทีมมีเวลาสังเกตพื้นที่ภูมิประเทศที่ต้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าการอ่านเกมศัตรูโดยพิจารณาจากลักษณะภูมิประเทศเป็นหลักจะช่วยให้การเตรียมรับมือศัตรูกระทำได้ง่ายแล้วทันต่อเวลาด้วยนี่ก็เล่นกันเมื่อเส้นทางที่ไต่ลาดขึ้นโดยยังไม่มีทีท่าว่าจะถึงส่วนที่สูงสุดกับความกว้างของลาดที่ออกจะแปลกกว่าที่อื่นป่าที่ทึบเริ่มจะจางทั้งๆที่เพิ่งผ่านระยะทางมาได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของเส้นทางทั้งหมดจนถึงจุดที่เสียงฮอกระหึ่มอยู่จ่าดาวเหนือส่งสัญญาณเรียกทางวิทยุทันที ยุทธเล็กครับพี่ ไอ้เล็กเป็นคนรับคิดอยู่เหมือนกันว่าจ่ายุทธพงศ์ทำไมไม่รับซะเองอย่างที่เคยทำ ยุทธไปไหนลุกเดี่ยวไปข้างหน้านะพี่เห็นกำลังตรวจพื้นที่ออกซ้ายแล้วก็มาขวาตอนนี้อยู่ห่างผมไปสักห้าสิบถึงเจ็ดสิบเมตรได้แล้วพี่มีอะไรวะเล็กสงสัย killing zone นะพี่ ไอ้เล็กเดาะภาษาอังกฤษพอรู้ว่าคราวนี้มีอเมริกันมาร่วมงานหลายคนจ่าดาวเหนือยิ้มน้อยๆด้วยความขันในลูกน้องในขณะเดียวกันก็พอใจที่ตัวคาดการไว้ไม่ผิดอีกด้วย สมองของนักฆ่าจอมอัจฉริยะต้องขบคิดอย่างรวดเร็วแผนนี้ต้องซ้อนแผนเวียดกงที่ไม่เคยตายมันจะต้องได้รับการสั่งสอนบทเรียนชนิดที่เรียกได้ว่าแสบสันที่สุดว่าแล้วก็สั่งการให้หยุดแนวเคลื่อนที่กำลังทั้งหมดเลือกเข้าที่กำบังวางตัวโดยอัตโนมัติเห็นแล้วว่าอเมริกันที่ใหม่กับการร่วมเกมในครั้งนี้ก็กระทำตัวได้อย่างดีเมื่อมีคนเก่าประกบให้คำแนะนำจึงทำตัวได้อย่างรวดเร็วแน่นอนเงียบและครอบคลุมได้ทั่วพื้นที่ด้านหน้า นักล่ารับจ้างที่ต่างมีประสบการณ์รู้ดีว่าถึงขั้นตอนนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างนั่นหมายความว่ากำลังส่วนปีกทั้งสองข้างต้องตรวจพื้นที่ที่จะใช้ชาร์จเข้าตลบหลังศัตรูได้หรือแม้แต่เส้นทางบางส่วนที่ต้องย้อนหลังก่อน สถานการณ์ตอนนี้เห็นจะมีแต่จ่ายุทธพงศ์เท่านั้นที่จะเป็นคนชี้ขาดว่าอะไรเป็นอะไรพอดีพันตรีโรเจอร์กับพันตรีโทมัสคลานเข้ามาหาเอาไงดีนอสตา พันตรีโรเจอร์ถามขึ้นมาก่อนซึ่งก็คงจะเป็นคำถามเดียวกันกับที่พันตรีโทมัสจะถามด้วยมองหน้าพันตรีอเมริกันทั้งสองเห็นแววตื่นเต้นปรากฏออกมาเล็กน้อย เอาไงก็ได้ครับเมเจอร์ เมื่อยังมีเวลาสำหรับการตัดสินใจจึงไม่ต้องรีบร้อนอีกอย่างก็คือเมื่อแผนการต่างๆมีพร้อมแล้วในสมองเลยถือโอกาสคลายเครียดแต่ดูเหมือนพันตรีอเมริกันทั้งสองจะไม่เล่นด้วยยิ่งมาได้คำตอบที่หาหนทางปฏิบัติไม่ได้ด้วยแล้วเลยเครียดหนักขึ้นอีก Killing Zone มันรู้ได้ไงว่าเราจะมาทางนี้พันตรีโทมัสเปิดขึ้นมาก่อนตามที่ได้ยินจากคำบอกเล่าที่พันตรีโรเจอร์แปลจากรายงานไอเล็กนั้นจ่าดาวเหนือยอมรับว่าพันตรีอเมริกันคนนี้ speed ตัวเองให้ทันสถานการณ์ได้ดีไม่น้อย ก็ฮิวอี้ที่ส่งเราลงมันตีวกแล้วหายไปทางด้านหลังนี้มันก็ต้องรู้สิครับแล้วมันจะเตรียมเอาคนมาวางดักทันเหรอทันสิครับเรื่องแค่นี้เราก็ทำได้จริงไหมครับเมเจอร์โรเจอร์ พยายามทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายพร้อมหาเรื่องมาผ่อนคลายความเครียดแก่อเมริกันพันตรีอเมริกันทั้งคู่ไม่สนใจเพราะที่เห็นตอนนั้นแกพยายามเพ่งสายตาแหวกแนวป่าไปทางด้านหน้ายังเอาเป็นเอาตาย เราน่าจะติดต่อ โอ วี สิบ ข้างบนให้เขาตรวจการดูหน่อยหรือไม่ก็สั่งให้แบล็กเบิร์ดสักหนึ่งหรือสองเครื่องมาบินคุ้มกันเราที่นี่ก็ได้นะนอสตา นี่เป็นแผนการปฏิบัติจากพันตรีโทมัสคิดตื้นๆง่ายๆก็น่าจะทำได้แต่เวียดกงมันไม่ได้ทำให้เรื่องราวต่างๆอย่างนี้ง่ายขึ้นหรอก ไม่ได้ผลหรอกครับเมเจอร์ระยะสูงเกินไป โอ วี สิบ ตรวจไม่พบหรอกถึงพบก็ทำอะไรไม่ได้ในเรื่องของการช่วยเหลือเราหรือแม้แต่แบล็กเบิร์ดเองก็เถอะเพราะถึงยังไงเวียดกงมันก็ต้องเข้ามาเกาะเราเอาไว้แบล็กเบิร์ดก็ยิงไม่ได้อีกจริงไหมครับงั้นเราจะเอาไงกับมันดีล่ะก็ต้องยิงกับมันสิครับเท่าที่รู้ตอนนี้มันคงไม่เปิดทางให้เราเข้าไปหาแซลมอนหรอกครับผมว่าเมเจอร์โรเจอร์น่าจะสอบถามถึงพื้นที่ปูม่าสักหน่อยนะครับโอเคนอสตาเดี๋ยวผมจัดการเอง พันตรีโรเจอร์รับงานนั้นไปทันทีไม่ติดใจเรื่องพื้นที่สังหารอีกเพราะรู้ดีว่าเรื่องนี้จ่าดาวเหนือมีแผนการปฏิบัติอยู่แล้วที่ยังเงียบอยู่ตอนนี้ก็เพราะรอรายละเอียดจากจ่ายุทธพงศ์นั่นเอง พี่ เสียงเรียกจากจ่ายุทธพงศ์ดังมาพอดีเช่นเดียวกับที่พันตรีโรเจอร์ใช้ความถี่ที่ band B เรียกไปทางทหารม้งภูมา แน่นอนนอนแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ killing zone พี่โอเครายละเอียดมาสิ นั่นหมายความว่าจ่ายุทธพงศ์ต้องบอกรายละเอียดในการปฏิบัติขั้นต้นให้ด้วยเพราะเขาคนเดียวที่รู้รายละเอียดทุกอย่างในพื้นที่นั้น พี่สั่งคนของเราหมดมาที่ยอดเนินนี้ก่อนก็ได้พื้นที่ลาดเนินลงไปด้านโน้นทั้งนั้นแหละที่เป็น killing zone ผมว่าพี่มาดูเองก็ได้ครับบนนั้นคิดว่ามันตรวจการเห็นหรือเปล่าเห็นสิพี่มันต้องเห็นที่นี่ด้วยไม่งั้นมันจะรู้ได้ไงว่าเรามาถึงเมื่อไหร่โอเคเข้าใจละงั้นคอยเดี๋ยวก็แล้วกัน กำลังทั้งหมดถูกสั่งให้เคลื่อนที่ตามไปทีหลังจ่าดาวเหนือคนเดียวที่ลุกไต่ลาดขึ้นไปพื้นที่ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรกังวลกับเรื่องกับระเบิดให้มากนักเพราะรู้อยู่แล้วว่าบริเวณ killing zone อยู่ตรงไหนมันไม่วางที่นี่ก็เพราะไม่ต้องการให้ไก่ตื่นนั่นเองกระทั่งตามไปสมทบถึงที่จ่ายุทธพงศ์ปักหลักกบดานเงียบอยู่จ่าดาวเหนือคลานคืบตามเข้าไปในพุ่มไม้หนามนั้นด้วยเพราะที่นั่นเป็นที่เดียวที่จะใช้กำบังจากการตรวจการด้านหน้าที่เป็นลาดลงกับพื้นที่เนินด้านตรงข้ามได้ จ่ายุทธพงศ์เลือกจุดซุ่มใช้ตรวจการภูมิประเทศได้ถูกต้องตามหลักการและความเหมาะสมกับสถานการณ์เป็นอย่างดีเพราะณจุดนี้สามารถมองเห็นพื้นที่เป็นร่องหุบได้ทั้งหมดเราเลยไปที่สันของร่องหุบทั้งสองข้างก็ยังมองเห็นได้อีกด้วย ร่องหุบที่กว้างประมาณสองร้อยเมตรกับความยาวราวๆเจ็ดร้อยเมตรลาดทั้งสองข้างที่เป็นความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจึงดูเสมือนรางน้ำขนาดยักษ์ที่มัจจุราชบรรจงสร้างเอาไว้ที่นี่เหมาะที่สุดที่จะใช้เป็นพื้นที่รุมกินโต๊ะเหยื่อสังหารที่ไม่ว่าจะมีจำนวนสักเท่าไหร่ก็ตามจะไม่มีทางหลบหลีกไปได้เลยงานนี้คงไม่ใช่งานเล็กเสียแล้วภารกิจหลักคือการช่วยเหลือชุดของแซลมอนให้ออกมาจากวงล้อมที่ยังคาราคาซังอยู่เราต้องมาเจอกับภารกิจแฝงเข้าอีกเสียงเฮลิคอปเตอร์แบล็คเบิร์ดดังอยู่ทางด้านหลังของเนินต่อจากพื้นที่สังหารยังไม่มีทีท่าว่าจะเลิกลากองทัพสหรัฐร่ำรวยพอที่จะยอมเสียค่าใช้จ่ายสำหรับการช่วยเหลือคนของเขาให้อยู่รอดปลอดภัยจากการปฏิบัติการของฝ่ายศัตรู จุดอ่อนที่เวียดกงยังไม่กล้าโจมตีชุดแซลมอนก็เพราะเฮลิคอปเตอร์โจมตีพวกนี้จ้องอยู่ตลอดเวลานั่นเองดังนั้นเชื่อว่าก่อนที่แบล็คเบิร์ดจะผละไปจะเพราะเหตุใดก็แล้วแต่แต่ถ้าชุดแซลมอนยังไม่ได้รับการช่วยเหลือออกมาทางบก.คงต้องส่งหน่วยบินหน่วยอื่นเข้าสวมรอยแทนแน่ไม่น่าจะแปลกอะไรเลยในเมื่อนี่ไม่ใช่เงินงบประมาณของประเทศไทยแล้วก็ไม่ใช่คนของประเทศไทยอีกด้วยดังนั้นวิธีการปฏิบัติที่จ่าดาวเหนือต้องเลือกก็คือเอาความสำเร็จทุกประการในภารกิจเข้าไว้ก่อนว่ากันตั้งแต่จำนวนบอดี้เขาที่มีราคาหัวละห้าร้อยดอลลาร์การกำจัดเสี้ยนหนามที่จะกีดขวางหนทางไปสู่ภารกิจหลักและที่สำคัญสุดก็คือต้องมีชีวิตรอดไปเสวยสุขจากอำนาจเงินตราสกุลดอลลาร์อีกด้วยความใจเย็นเท่านั้นที่จะช่วยให้บังเกิดผล บนนี้มีกับระเบิดไหมวะยุทธบนลาดที่จะไต่ลงมาที่ก้นหุบเหรอพี่อืมไม่แน่ใจนะพี่แต่ผมว่าไม่มีหรอกเพราะมันต้องเตรียมไว้ที่ก้นหุบอย่างเดียวเท่านั้นหรือพี่ว่ามีแล้วคนของมันล่ะอันนี้ต้องมีสิพี่ไอ้พวกนี้นี่แหละที่จะเป็นตัวบล็อกไม่ให้พวกเราตีย้อนกลับมาทางเดิมได้ ถ้ามีคนมันก็ต้องมีกับระเบิดด้วยสิวะมันถึงจะถูกเออจริงของพี่นะกับระเบิดแบบกดสวิตช์ บางสิ่งบางอย่างที่จ่ายุทธพงศ์มองข้ามหรือไม่รู้นั้นจ่าดาวเหนือจะทดแทนให้เสมอนี่คือเหตุผลบางประการที่ทำให้นักล่าอาชีพที่เปรียบมือระดับพระกาฬทำงานได้เข้าขากันเป็นอย่างดีเสมอ กล้องส่องทางไกลกำลังขยายสิบหกเท่าถูกล้วงออกมาแล้วส่องตรวจพื้นที่ส่วนที่เป็นลาดลงสู่ก้นหุบนั้นโดยสายตาที่เปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์มองดูเดี่ยวเดียวก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร จุดซุ่มยิงด้านซ้ายเจ็ดจุดด้านขวาสิบสองจุดเพราะด้านนี้ลาดน้อยกว่าแล้วก็ป่าโปร่งกว่าด้วยด้านตรงหน้าฝั่งโน้นสามจุดนั่นมันเล่นขุดหลุมวางไม้ขอนกันเลยวะ ลาดด้านหน้านี่อะพี่อันนี้ดูยากไอ้ห่าเห็นแต่ยอดไม้เต็มพืชไปหมดเอาไงดีวะยุทธ ลดกล้องลงแล้วมองด้วยตาเปล่าปากถามความเห็นจากเพื่อนรุ่นน้องก็ไม่เห็นยากเลยพี่เรียกไอ้แบล็คเบิร์ดสักสองสามตัวมาจัดการก็สิ้นเรื่องมั้งแล้วเราก็หาทางเดินไปตามสันเนินนี่ก็ได้ เอางั้นไงไล่ฆ่า body count ล่ะใครเป็นคนได้วะเออจริงสิพี่ผมลืมไปสนิทเลยงั้นก็ต้องลุยเลยพี่ จ่าดาวเหนืออดที่จะหัวเราะไม่ได้เพราะไม่คิดเลยว่าจ่ายุทธพงศ์จะลืมแม้แต่นิสัยของตัวเองทุกครั้งที่พบศัตรูเขาจะมีแต่คำว่าลุยเพียงอย่างเดียวไม่คิดกระทั่งว่าตัวเองมีสิทธิ์ถูกลุยได้เหมือนกันกระทั่งหัวหน้าทีมต้องเบรกต้องยั้งไว้นั่นแหละจึงยอมลดความลุยลงครั้งนี้ก็เช่นกันเมื่อพูดถึงเงินเท่านั้นแหละก็เลยคิดที่จะลุยแต่คราวนี้ดูเหมือนหัวหน้าทีมจะเล่นด้วยเพราะถึงอย่างไรตนเองก็ชอบดอลลาร์อยู่เหมือนกัน ลุยไงวะ วางกำลังไปหน้ากระดานล่องหุบเข้าไปเลยก็ได้นี่พี่พื้นที่ไม่ค่อยทึบเท่าไหร่แบบเนี้ยเผลอๆนะผมว่าเราแปรรูปขบวนแล้วย้อนเล่นมันทีละจุดก็ได้โอเคแจ๋วจ่าดาวเหนือดีดนิ้วดังเปาะเมื่อได้แนวความคิดที่ออกมาจากปากของจ่ายุทธพงศ์แจ๋วยังไงล่ะพี่จ่ายุทธพงศ์ยังไม่แน่ใจว่าอะไรที่ว่าแจ๋วเพราะถึงอย่างไรนั้นเขารู้ตัวเองดีว่าแผนการของเขามักถูกนำไปกลั่นกรองเสมอครั้งนี้ยังไม่รู้ว่าหัวหน้าทีมสรุปแผนเป็นอย่างไรบ้างเลยต้องถาม